วันนี้แยกคูหารถติดหนักมาก ผมไปพัทลุงแล้วก็อีหลบหาดใหญ่นะครับ ก็เลยศึกษาเส้นทางเลี่ยงรถติดแยกคูหา เปิด GPS แลตั้งแต่อยู่ป่าบอนนะครับ เขาก็แนะนำทางเลี่ยงให้เข้าทางควนดานนะครับ เข้าเขตสงขลามานิดเดียว แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปนะครับ ก็มาตามเส้นทางที่ GPS บอก เพื่อมาออกถนน 406 สายควนเนียงนะครับ ตรงนี้ก็จะผ่านหน้าอนามัยคูหาใต้ ผ่านหลายๆ จุดนะครับ ก็ตาม GPS มาเลยนะครับ เพื่อให้มาออกที่ศาลาคงจันทร์ ติดกับทางหลวงหมายเลข 406 เพื่อที่จะออกสายรัตภูมิควนเนียงนะครับ แต่ว่านั่นแหละ เมื่อมาถึงแล้ว เขาก็บอกให้เราเลี้ยวขวา เพื่อจะไปออกทางข้างบ่อนนานาชาติรัตภูมิ แล้วก็ยังมีรถติดเลย ผมเลยลองเลี้ยวซ้ายแล ก็แลจากแผนที่มีทางหลวง อบจ. บอกว่าจะไปลู่กับถนนอีกสายหนึ่งได้นะครับ เลยลองเข้ามาแล เส้นนี้ GPS ก็ไม่ค่อยนำนะครับ แล้วมีนำไปทางอื่นอย่างเดียว ก็แข็งใจขี่มาตามทางหลวง อบจ. สงขลาแลนะ เนี่ยครับ เส้นนี้ชื่อว่าเกาะญวนโคกค่ายนะครับ ก็สุดท้ายก็มาเจอทางออกนะครับ ที่ถนนสายเกาะญวนอีกทีหนึ่งแล้ว ถึงถ้า GPS นำมาหาดใหญ่นี่ มันจะนำวนอยู่นะครับ ไปไม่ถูก อันแนะนำว่าให้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็สังเกตขวามือนะครับ จะมีถนนของ อบจ. อยู่อีกสายหนึ่งแล้ว ก็ให้ขับตามถนน อบจ. เส้นนั้นเลยครับ แล้วก็จะมาออก